สวัสดีครับ ผมเดียวจากฟิล์ม Camera Addict นะครับ ก็วันนี้จะจะจะมาทำการเออบอกวิธีการใช้งานเจ้า Pentax นะครับ Espio แปด สาม แปด G นะครับ อีกเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่หน้าตาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สภาพนี่คือแบบใหม่มากนะตัวนี้นะครับเนี่ยใหม่กริบเลยนะฮะนะครับผมเนี่ยดูสภาพภายนอกนะครับ ค่อนข้างแบบสวยมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับวิธีการอันดับแรกเลยเริ่มใช้งานก็นะครับใส่ถ่านก่อนเลยนะครับ วิธีใช้งานเนี่ยใช้ปากกาหรือหรือหรือ ไม่จิ้มฟันก็ได้เขี่ยเขี่ยนี้ออกมาเขี่ยปุ๊บออกมาอย่างนี้มันก็จะเปิดแล้วขึ้นมาเห็นไหมครับตรงเนี้ยเขาจะมีรูปรูป เครื่องหมายบวกอยู่นะเครื่องหมายบวกก็หมายความว่าให้เราใส่นะครับผม ถ่านขั้วบวกขึ้นมาถ่านที่ใช้ก็คือนี่ครับ ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ หนึ่งก้อนอย่างนี้นะครับใส่เข้าไป นี่นะครับแล้วก็ปิดฝาไปเรียบร้อยนะครับผม แล้ววิธีการจะเปิดใช้งานนะกดปุ่มตัวแดงมา เห็นไหมครับกล้องก็จะเปิดออกมานะครับผมเลนส์เลนใสนะครับผมเห็นไหมเลนส์เลนใสนะนะครับผม แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่ฟิล์มปิดก่อนนะครับปึ๊บนะครับแล้วเราก็วิธีการใส่ฟิล์มนะครับเนี่ยด้านหลังสามารถบันทึกวันที่ได้นะครับก็ปรับโหมดไปเรื่อยๆได้นะครับผมถ้าเกิดขึ้นขีดๆนี้แสดงว่าเราไม่บันทึกวันที่นะ เปิดไว้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยเลนส์เลนใสหมดเลยครับตัวนี้ถือว่าสภาพสวยมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็วิธีการใช้งานก็ใส่ฟิใส่ฟิล์มเข้าไปอย่างนี้ครับผม ปึ๊บนะฮะแล้วก็ลากฟิล์มผ่านมาอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผมลากผ่านมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝา โดยโดยที่กล้องตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบอ่าน ดี เอ็กซ์ Code อยู่แล้วอ่านฟิล์มอยู่แล้วเราไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นกล้องก็จะรู้เองนะครับแล้วก็ปิดฝาไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ถ้าเกิดใส่ฟิล์มถูกต้องจะต้องจะต้องขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็วิธีใช้งานก็กดเปิดปุ๊บกล้องจะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กด โฟกัสหนึ่งทีเพื่อการถ่าย นะครับผม อย่างเงี้ยมันโฟกัสใกล้ไปนะครับผม เห็นไหมครับถ้าโฟกัสใกล้ไปข้อดีของตัวนี้นะครับเวลาโฟกัสใกล้ไปเนี่ยมันจะกระพริบบอกเลยแสดงว่าโฟกัสไม่เข้าให้เราให้เราถอยหลังหรือไม่ก็ลองโฟกัสใหม่นะครับผมถ้าเกิดโฟกัสที่ข้างนอกเนี่ยปุ๊บนะครับเนี่ย ไฟมันจะค้างอย่างนี้นะครับแล้วกดถ่าย นะครับไฟไฟติดนะนะครับแล้วก็สามารถตั้งเวลาถ่ายได้นะครับผม นะครับผมเนี่ยตั้งเวลาถ่าย เห็นไหมฮะก็กล้องก็จะจุดแดงๆขึ้นอย่างนี้นะครับผม ประมาณสิบวินะครับกระพริบอย่างนี้นะครับก็ถ่าย นะครับถ้าถ้าเกิดถ่ายไม่ตรงแสงเนี่ยแฟลช เอ่อแสงเยอะเนี่ยแฟลชก็จะไม่ไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าแบบแสงน้อยเนี่ยแฟลชจะทำงานนะครับผม แล้วก็นะครับตรงนี้เป็นเรื่องปลดโหมดนะโหมดนะโหมดถ่ายเปิดแฟลชตลอดเวลานะครับโหมดอีกสองก็คือโหมดปิดแฟลชนะครับผม นะครับกดถ่าย นะครับยังไงแล้วแต่เนี่ยปิดแฟลชเนี่ยแล้วเลนส์ไปด้วยระยะสามสิบแปดมิลซูมได้แปดสิบนะครับแล้ว Pentax Espio เนี่ยเลนส์ค่อนข้างคมอยู่แล้วนะอันนี้คือปิดแฟลชนะแล้วก็นะหมดปุ๊บนะครับนี่เปิดแฟลชตอนกลางคืนนะครับผม อันนี้คือ ย้อนแสงถ่ายย้อนแสงไม่ใช่แฟลชนะครับผมเวลาเราถ่ายย้อนแสงบางทีแฟลชจะชอบติดใช่ไหมแล้วปรับโหมดนี้ได้นะฮะเป็นกล้องตัวหนึ่งที่โหมดฟังก์ชันครบๆเลยนะแล้วก็ชัตเตอร์ B ด้วยนะครับ ไปถ่ายไฟลากใครอยากถ่ายไฟลากเนี่ยแนะนำในตัวนี้นะครับผมถ่ายได้นะครับผม เนี่ยนะครับปล่อย นะครับผมชัตเตอร์ B นะครับผมก็ม่านจะเปิดข้างนะครับรับแสงตามที่เราต้องการนะฮะ นะครับผมแล้วก็เปิดแล้วก็มีชัตเตอร์ B แบบใช้แฟลชด้วยนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะฮะบอกเลยว่าโหมดเนี่ยครบมากๆนะครับตัวนี้นะสภาพก็ยังใหม่กริบๆอยู่เลยนะฮะนะครับดูดิฮะนะครับผมโอเคนะครับก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับผม นะครับถ้าเกิดโหมดม้วนเนี่ยเขาจะกรอกลับให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะแล้วตรงนี้เป็นโหมดนี้นะครับกดตัวลูกลูกลูกตาไปเนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับถ่ายคนลดอาการตาแดงนะครับผม นี่นะครับอาจจะดู นะครับเป็นโหมดลดอาการตาแดงนะครับผมตัวนี้นะฮะสำหรับถ่ายคนนะผมแนะนำให้กดเปิดไว้นะเพราะส่วนใหญ่เราเปิดแฟลชถ่ายก็คงถ่ายคนนะนะครับผม โอเคถ้าเกิดกล้องนี้เราถ่ายหมดม้วนใช่ไหมครับกล้องจะกรอกลับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเเราอยากจะเอา film ออกก่อนนะครับก็สามารถเอาออกได้นะโดยการกดที่ตรงนี้นะครับผมปุ่มนี้ไว้ กล้องก็จะกรอ film กลับให้เรา นะครับผม นะครับแต่ถ้าเกิดเราถ่ายหมดม้วนเนี่ย แต่ปุ่มนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพราะว่าปกติว่าเราถ่ายกันหมดม้วนพอเราถ่ายกันหมดม้วนใช่ไหมครับกล้องก็จะกรอ film กลับให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะแต่ในกรณีนี้คือเรากรอกลับให้ดูก่อนนะครับว่าระบบทำงานได้ปกตินะครับแล้วเราก็เอา film เนี่ยไปส่งร้านล้างได้เลยแค่นี้เองง่ายๆครับแค่ ใส่ film นะครับเปิดกล้องนะฮะ นะครับจับองค์ประกอบนะครับกดถ่าย แค่นี้ครับจัดองค์ประกอบแตะไปครึ่งนึงนะครับโดยที่มือเราเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยแล้วกดถ่าย แค่นี้เองนะครับใช้งานง่ายๆแล้วก็ให้ดูระบบซูมซูมเข้าซูมออกได้ปกตินะครับนี่ซูมเข้าซูมออก นะครับทุกระบบทำงานเต็มระบบมากๆเลยตัวนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจฟิล์ม Camera Addict แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ